โยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับพ่อแม่วันนี้เราจะมาตัดคลิป อี พี สองกันนะแม่แบบหน่อยแล้วกัน อืมไม่มีหรออืมไม่ผมไม่ติดตามใครอยู่แล้วอ่ะ น้องต่ายอาจจะเอาได้นะ ไงแล้ว ไม่อ่ะ อันไหนที่ทำแล้วผมไม่เอา ไม่ ทำไม่ได้นี่ ได้เหมือนกัน ไม่งั้น เราข้ามไปเลยนะโหมดเนี้ย เล่นเพลงเหรอไม่อ่ะเอ้ยเล่นเพลง
Baby, I found a love
แป๊บ
for me.
จะเล่น
I'm not so
เล่นเหมือนกันนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลงคลิปอะ อาจจะได้มั้งนะ มาลงคลิปกันเลย ไม่ไม่ไม่ตัดคลิปสิตัดคลิปพูดอะไรบ้าบ้าบอบอตลอดเลยผมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา วัด อะไรวะเนี่ย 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 ท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บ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 นึง มันเป็นมันเกิดอะไรขึ้น คือผมลงคลิปแล้วจะตัดไม่ได้หรอ ไม่ ไม่นะ ก็มีอยู่นะ แป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวสต็อปก่อนคือ ตกใจแป๊บนึง มันก็ไม่เป็นไรนี่นาบั๊กก็ ดูดูดูมันดูมันแม่แบบ ดูดูดู CapCut ล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย สาวิดีโอ วิดีโอสั้นเกินไปนำเข้าโย วิดีโอมันสั้นครับท่านผู้ชม ขอโทษขอโทษวิดีโอมันสั้น หงุดหงิดเลยทีนี้ หงุดหงิดเลย ลองนี้ดู อืมโยสั้นเกินไป CapCut ไม่บ้าแล้วขอโทษ ไม่งั้นผมใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะ อืม เออใช้เป็นภาพก็ได้นี่ แป๊บไม่งั้นผมใช้เป็นหน้า creeper แล้วกัน ยอดไลค์อาจจะเยอะอาจจะเยอะ ส่งออกเลย แป๊บ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้ามไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกัน แบบ เสร็จแล้วครับ เลยอ่ะกด ไม่อ่ะ
Back at me, I gave up. Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them. Tomorrow, tomorrow,
ไม่ไม่เอาหมวดนี้แล้วไม่เอาเล่นเพลงแล้ว ไม่หมวดนี้แล้ว วิธีการเล่นอะไรวะ เอาไม่อนิเมะไม่อ่ะไม่มีแอนิเมชั่น บ้างานเทศกาลบ้าอะไร ไม่งั้นดูก็ เฮ้ยมันไม่มีไมค์ครับหรอ แป๊บ ต้อง ใจเย็นๆไว้ ก็จะไม่ใจเย็นแล้วนะ อ๋อมีด้วย แบบนี้เพื่อ ไม่ครับอีกแล้ว เรื่องแบบนี้เพื่ออะไร ไม่เล่นแล้ว เฮ้ยกำลังอยู่ในการอัปเดตบ้า บ้ามา เหมือนพอจนอยากได้โพสไลด์แบบไม่รู้อยากอ่านว่าโพสไลด์อ่านง่าย ทุกคนครับ ไม่ได้เลยครับ
خلو عينيكي تعبانة، حطي راسك على المخدة، جوا قلبي ما
ทำได้ เห็นว่าเป็น คือน้องผมมาให้อันนี้นะ
خلو عينيكي تعبانة، حطي راسك على المخدة، جوا قلبي ما في قدك، لونه أبيض هو قلبك ما حدا زيك.
ก็ต่อเก่ง ต่อ
يما شو عجبني ردك، أنا دايما حضني جنبك، لو
เสร็จเรียบร้อย
كانوا كلهم ضدك أضل أحبك،
จริง
أضل أحبك.
เอาไปลงก็นะ ให้ไม่แบบคนอื่นก็ดีแล้วมาข้ามต่ออืมช่างไม่ไม่ข้ามแล้ว คืออาจจะไม่ได้ยินเสียงผมไอนะ ก็นะทำคลิปเพลินไม่ได้ไอเลย <coughs> ครั้งหนึ่งครั้งไปครั้งครั้ง
في قدك لونه.
ครับแบบนี้เลย ผมที่หาคลิปเลยละ ยูท่านผู้ชม ก็ การอัปเดตร้อนเลย ไม่ใช่มัน เงียบเถอะ
แม่
เอาส่งรูปมาอ่อยหนู ช่างมัน
It's my first night out with you.
น้องเงียบพี่ทำคลิป
G.
ไม่งั้นแต่
Messing with
อืมช่างมัน เราไปหาคลิปไมค์ครับที่ทำได้กันดีกว่า
ตุกตุกตุก
ถ้าจะเป็น Free Fire นี่ก็นะ
เอ้ยมัน เอ้ยมัน
ไมค์ครับนี่ก็ไม่ไม่เล่นแล้วไมค์ครับมาเป็น Free Fire ดีกว่าท่านผู้ชม นะ
พี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างแค้นซะหน่อยนะรอดู เป็นจังไหน เฮ้ยท่านผู้ชมพิมพ์อะไรวะ น้อง
ใจไว้
โอ้ยเจ็บ
ไปไว้
เจ็บ
ไปไว้
อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่กา ไปค้นหา เออมันต้องมี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสู้ แฟนผมเองก็คง Look at me now, I'm falling. Can't even talk, still stuttering. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, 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 yeah.
ท่านผู้ชม เราจะมี
แม้ของที่ให้จะไม่ใช่ของฉันดีแต่จำไว้นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่
อะไรอ่ะ
นะ นานๆทีทำ
ดีเจสันโตย
หล่อ
Love, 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 love.
อืม แกล้งอะไรแคปคันดีไหมอ่ะหน้าเด็ก หน้าเด็กเพราะแสงเลเซอร์ Free Fire
เกมเด็กผี
มาเราจะมาพังเกมพูดกัน ต้องมา
เวลาที่แกไม่คุยกับใครนี่ฉันโคตรห่วงเลย
อืม
เกมเด็กผีฮะนะ
ไม่น้อง มาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ